ยังได้รับความนิยมอยู่ก็จะเป็นเหรียญบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ดส่วนเหรียญวัดเหรียญวัดเหรียญหงส์นะคะป้านาถแนะนำเลยนะคะใครที่เก็บไว้ได้นะคะเก็บก่อนค่ะอย่าเพิ่งขายเป็นอะไรที่ราคานะคะราคาน่าเสียดายอะค่ะไม่น่าอยากขายป้านาถเองยังทำใจเลยว่า ไม่อยากขายอะค่ะไม่อยากซื้อด้วยจริงๆซื้อมาไม่ใช่ว่าจะขายได้นะคะซื้อมาก็มากองเต็มเลยขายไม่ได้ ไม่ได้รับความนิยมโอ้โหสามสองสิบบาทสองห้าสามสองไม่ผ่านการใช้งานค่ะทุกคนเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะคะเหรียญสวยมาก เนี่ยดูสิ สวยสวย เหรียญปีแรกๆค่ะสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่อะไรประมาณเนี้ยสามหนึ่งสามสอง สามสี่เหรียญปีต้นๆนะคะสามสี่สามหนึ่งสามสองสามสี่เป็นเหรียญที่เป็นเหมือนจะผลิตต่างประเทศค่ะเป็นเหรียญที่มีความสวยงาม นะคะมีความสวยงามป้านาชอบโดยเฉพาะสามสี่สิบบาทอะสิบบาทปีสามสี่บล็อกเขาสวยค่ะเหรียญเขาสวยตัวหนังสือตัวอะไรก็สวย จะไม่เหมือนปีหลังๆค่ะปีแรกๆเนี่ยสวย ผิวผิวก็สวยเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็น เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสองไม่ผ่านใช้ปกติเหรียญนี้เดี๋ยวจะมาหาว่าป้านาถ ไม่รับซื้อแล้วมาบอกทำไมปกติเหรียญนี้ป้านาถไม่ได้รับซื้อนะคะแต่เหรียญอันนี้คือ เอฟ ซี เขาส่งมาของมาเยอะแยะเห็นไหมคะแล้วก็ส่งรูปมาให้ป้านาถดูอันเนี้ยป้านาถเห็นแล้วว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้ป้านาถบอกก็ส่งมา ก็ให้ส่งมาค่ะแต่ป้านาถยังไม่เห็นของป้านาถยังไม่ให้ราคาเพราะปกติแล้วคือไม่รับ แต่เห็นอย่างนี้ป้านาถบวกให้ค่ะ บวกให้เกินยี่สิบบาทแน่นอนเกินสองสามเท่าแน่นอนเพราะเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้งาน นะคะเหรียญ สิบบาทปีสองห้าสามสองไม่ผ่านใช้สวยวิงวิงก็เดี๋ยวนี้หายากนะคะเหรียญที่ไม่ผ่านใช้อะค่ะเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะหายากจริงๆค่ะอ่ะ